นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา มาเคียงคอสวีทกันหวานมันอีโอ ก็แค่เลยหนอ สายตา เขาจึงมอง ละพอสงสารแม่พ่อ น้อง สายตาที่เลี้ยวมองยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบัวสดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา และเจอกันจาง เห็นเขานั่งกอดเจ้าอายกอดเขา น้ำตาไหล ละแกงเรื่องการสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป น้ำเขา จอย บอกว่ามาแล้วบอกว่ามาแล้ว ผู้ใดนอนอยู่ตื่นเด้อตื่นเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราวอยวอยมานอนว่าตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้เรามีเขามาคนน้ำตาหล่น เห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้นแก่เดินการน้ำบ่เคยขาดสักวันแต่ทำไมเธอแลน้ำใจต่อกัน สำคัญผู้บ่าวสาวงาม ขอบคุณครับ ผู้สาว มองเห็นน้ำและแกงเรื่องการแท้น้ำว่าไงมองเห็นน้ำและแกงเรื่องการแท้น้ำว่าไงใจก็มองไงน้ำแข็งมองเขาใหญ่สายดีมากก้อยหัวค่อยไว้ผู้เดียวคือไอ้คนใจสายเป็นช่างก็อยู่บ่บอกเขาบ่ตกเขาหาเขาไอ้คำเขาก็แกงเรื่องการเคยสาบานต่อกันก็รอคนใจหมอได้มาไว้ให้แต่ผู้ตีใจของไอ้ทั้งแห่หักหลายละแพ้ความแพ้ เอาควงกันดูตะวันตกดินไอ้หนาวสั่นแก่งเห็นเขากอดกันอยากมุดหาดทรายลงย สายตาผู้ใดเขาคิดเพียงแค่ว่าแต่เรานั้น แก่เหมือนการเข้ามาเริ่มปีหนุ่มสาวสดใสกว่าใจให้กล้าดวลเกมเห็นภาพบาดตาก็ต้องบอกลาก็รู้ว่าสุดท้ายไอ้มานั่งซึมห่างกายเดียวได้น้อย ก่อนเคยนัดกันแข่งไก่ก่อนเคยว่านัดกันแข่งไก่ไปเคยรอของเจ้าแทนดีแข่งเล่นกันแล้วก็ได้จำจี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 แล้วเตียวปีเดี๋ยวนี้นั่งคู่กันเสียงขาทันใจไอ้อ่อนแรงเหลือแห้งแห้งสั่งยาไปแข่งเล่นกันบนไฟป่าบ้านไทย เมื่อเข้ามา สังหารใจ แก่โม น้อง ขอบคุณครับ จะกลับหำงอ ขอเสียงคนมักมวนได้แล้ว เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ ผู้ได้มักเดาขอเสียงนะ ผู้ได้นอนฟังขอเสียงนะ เอาตื่นทำนะ เอา เอา
โอ้ยคักแต่เนาะ คักแต่เนาะพระเอกต้น
เป็นว่ากูกับเมื่อยอยู่เลย เอาไปนาเถอะวะ เดี๋ยวยังนอนกินเนี่ย ขอเสียงเลยแล้วเขาที่อยู่สอดแจกแล้ว กำหำเงาะว่ะ มันสิหลุดออกเป็นพวงบ่ได้เนี่ย ถ้าจะกำหางไม่แห้งไปนี่มันบ่แม่นโลแต่หน่อยๆได้เนี่ย พี่พอกำเป็นพวง
โอ้ยน้อเฮ็ดไปทั่วแต่น้อ
เอาไว้ก่อนนี่เอิ้นหมู่มาหลายๆเด้อเอิ้นหมู่มาหลายๆเด้อ พอเราเงินมาให้ก็สาธุขอให้สอบปวดแข้งปวดขาเด้อ พอได้บ่มาให้ก็นั่งปวดนั่งเจ็บอยู่หั่นล่ะ ขอบคุณผู้สาว เอามาก่อน เอาลำก่อน ลาสังทองเนาในร่าง งอตัวดำนั่นคือทาน มาอาศัยไทยหมู่บ้านเลี้ยงควายให้เพื่อนว่าดี ลาตกมาในมือนี้ ก็คือเก่าละวันเดิม ในเวลาสิพานะเห็นมวลยินน้ำเด็กหน่อย ตะเวนลอยสวยมาแล้วในเวลาพากันมวน หมู่เด็กน้อยแล่นมาสวน ดอกไม้แดงเด้อมักแท้โอ้ยเห็นแล้วแม่นซื่นใจ หวานใน โอ้ โอ้เย่ สี่แล้วมันจะมวน มาเบิ่งไปข้างไทยแม่ บ่เคยเห็นเงาะบ่ อันนี้บ่เป็นเงาะแผงนี่เงาะดำคักนี่เนี่ย บ่เป็นเงาะโรงเรียนบ่เป็นเงาะวัดนี่เนี่ย เงาะต้นเด้อเนี่ย เอ๊ะเสียใจได้เงาะนี่ผู้เฒ่าก็ได้น้อยกินบ่ได้เด้อ กินได้แน่แต่ผู้สาว ผู้ขาเนี่ยคือบอกเงาะป้าบ้าไปแต่ได้เนี่ย ตะกี้ตะกอนก็อยู่พูนอยู่น้ำแบบว่าพูนอยู่ในถ้ำพูนละ อยู่น้ำบ่ได้ดอกนักเนี่ยนักยังมาตดเหม็นกระรอกกระเดียแต่ได้ ตดเหม็นปานนี้ก็อยู่น้ำบ่ได้โดนแล้วตดเหม็นปานนี้หูขี่มันจะมองอยู่เว้ย ก็เลยหาทางหนีออกจากถ้ำก็เลย ตาพอเดียวเห็นบ่อเงินบ่อทอง ก็เลยโดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทองโดดลงไปบ่อ ลุกขึ้นมาเหลี่ยมยาบยาบปาด ตื่นจากของยังมาเหลี่ยมเหลี่ยมแน่แท้ ถ้าจะไปเหลี่ยมๆแบบนี้ก็ด้านโคตรตกใจ ก็เลยหาสุดเงาะมาใส่นี่ล่ะ ได้สุดเงาะแล้วท่านก็บอกวิเศษ ขอบคุณครับ ครับ ก็เลยหอมาอยู่นำซุมเด็กน้อยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่หัวไฮ่ปลายนานี่ล่ะ เอ้ย มื้อหนึ่งเด้อ ทำท่าถอดลูกเงาะออก เป็นสังข์ทองแล้วล่ะ ไปนั่งโทโมอยู่เทิงบกเทิงโพน มันจำข่อยบ่ได้ อ้าย มันว่าผู้ใดมานั่งอยู่นี่พะนะ บอกว่าสิว่าตีมึงเด้อพะนะ มันจำบ่ได้ มันจำได้แต่ลูกเงาะ มื้อนี้สิถามมันอยู่นี่ล่ะ อีมันเข้าจะได้เลย บอกเขาขอแบะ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  มันก็รู้เรื่องคือเก่า แล้วกลายเป็นบ้าเป็นไต